ปราสาทบ้านช่างปี่ จังหวัดสุรินทร์ เป็นอโรคยศาลหรืออโรคยศาลา หรือโรงพยาบาล หนึ่งในจำนวน 102 แห่ง ที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณ โปรดให้สร้างขึ้น ตั้งอยู่ที่บ้านช่างปี่ ตำบลช่างปี่ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทช่างปี่นั้นมีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ 18 มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย ปราสาทช่างปี่นั้นประกอบไปด้วยองค์ประธานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นั้น มีอาคารขนาดเล็กเรียกว่าบรรณาลัย หมายถึงสถานที่รักษาพยาบาล และพิธีกรรมทางศาสนา เป็นปราสาทแบบเขมรที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะนอกจากจะไม่พบประติมากรรมภายในปราสาทประธานแล้ว หน้าบันและทับหลังที่มีอยู่ก็ยังสลักไม่เสร็จ จากหลักฐานดังกล่าวนี้อาจกล่าวได้ว่า ปราสาทแห่งนี้เป็นอโรคยศาลที่สร้างสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ปราสาทช่างปี่ มีปราสาทเพียงหลังเดียวอยู่ตรงกลาง ก่อด้วยศิลาแลง มีมุกยื่นออกไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทางเข้า ส่วนอีก3ด้านนั้นเป็นประตูหลอก ที่มุมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีบรรณาลัย หรือวิหารขนาดเล็ก หันหน้าไปทางทิศตะวันตก อาคารทั้งสองล้อมรอบด้วยกำแพงศิลาแลง ทำเป็นซุ้มประตูด้านทิศตะวันออก ภายนอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้น มีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมกรุด้วยหินแลง สำหรับการเดินทางมาเยี่ยมชมนั้นสามารถที่จะออกจากสุรินทร์ไปทางเส้นทางสาย 226 สุรินทร์ศรีสะเกษเมื่อเข้าเขตอำเภอศรีขอรภูมิประมาณกิโลเมตรที่ 19 มองทางขวามือจะมีป้ายบอกทาง ซึ่งสามารถขับรถเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะมีป้ายบอกทางตลอด